เชื่อกิ้งลงไปเลยตรงนี้ต้องกดลูกนี้ไม่เข้าเนี่ย เจ้าสีน้ำเงิน เจ้าคิดว่าจะเข้าประตูของข้าง่ายๆหรอข้าไม่ให้เจ้าเข้าหรอกนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยเฮ้ยอะไรอ๋อเราผ่านแล้ว เย้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมแข่งวิ่งสุดป่วนนั่นเองนะเกมนี้มันจะคล้ายกับเกม Stumble Guys นะทุกคนแต่ว่าที่ตำดูทีละที่ตำได้เล่นมานะเพราะว่าเกมนี้มันจะรู้สึกเล่นง่ายกว่าเกม Stumble Guys นะทุกคน โอเคก่อนที่จะชมกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ตำด้วยนะ มาทุกคนมาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยด่านนี้ก็คือการแข่งขันที่เรียบง่ายแต่พร้อมไปด้วยอุปสรรคสุดประหลาดนั่นเองทุกคน เกมแค่นี้นะสนุแฮมสเตอร์ของข้าเนี่ยสู้ตายแน่นอนยังไงก็ต้องเข้ารอบเป็นคนแรกอยู่แล้วทุกคน เราจะเลือกเป็นเส้นทางไหนดีนะ สนุแฮมสเตอร์ไปทางไหนดี ข้าว่านะเราต้องไป ขึ้นที่สูงๆก่อนนะโอเคโอเคงั้นเราก็วิ่งไปที่สูงเลยทุกคน ชึบชึบชึบเนี่ยโหทุกคนทำไมเขาพากันวิ่งไปทางด้านล่างกันหมดเลยอะทำไมเราขึ้นตรงนี้ แต่ก็ยังมีคนไปด้วยอยู่นะ แต่ยังไงเราก็ต้องไปเส้นชัยเป็นคนแรกให้ได้อู้ทุกคนเขาตกลงไปแล้ว เชื่อกิ้งลงไปเลย บอกเลยทุกคนว่าเจ้าหนูแฮมสเตอร์ของตอนนี้สามารถชนะได้ทุกเส้นชัยทุกคน โอเคทุกคนเราผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้เจ้าหนูแฮมสเตอร์ของข้าสุดยอดมากเลยโอ้สวัสดีเพื่อนๆบ๊ายบายนะ กระดุ้งไปเลยนะเนี่ย ด่านต่อไปก็คือทุกคนสิ่งที่คุณต้องทำคือหลีกเลี่ยงอุปสรรคไปให้ได้ เจ้าหนูแฮมสเตอร์ของข้าอยู่แล้วเก่งสุดยอดกว่าใครแน่นอนเนี่ย เริ่มเลยทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วไปเฮ้ยไปทางไหนไปทางว้ายเกือบโอ้ยคิดว่าจะตกไปแล้วอะไรกันเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนตรงนี้ตรงนี้ โอ้ยเพื่อนๆหลุดไปหมดแล้วเหรอเนี่ย เย้ผ่านแล้วทุกคนมันเห็นไหมทุกคนมันจะเล่นง่ายกว่าเกม Summer Guy นะ Summer Guy คือตอมเล่นมา2 EP แหละยังไม่ ชนะสักครั้งเลยนะทุกคนแต่เกมนี้ มันค่อนข้างจะเล่นง่ายเพราะว่าด่านไม่ได้ซับซ้อนหรือยากขนาดนั้นนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ก็คือเราอยู่ทีมสีไหนเนี่ย สีแดงโอเคเจ้าทีมสีน้ำเงินจะโดนฆ่าแน่ ข้านี่แหละโตมือโกที่ดียอดเยี่ยมเลยนะเราต้องไปอยู่โกเดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งทุกคน เราต้องห้ามให้เขามาเข้าสีแดงโอ้ยไม่นะไม่นะไปวิ่งวิ่งว้า เข้าไปแล้วอะไรกันเนี่ย ตรงนี้ต้องกดลูกนี้ไม่เข้าเนี่ย เจ้าสีน้ำเงินเจ้าคิดว่าจะเข้าประตูของข้าง่ายๆหรอข้าไม่ให้เจ้าเข้าหรอกนะ จึ๊บโอเค อยู่ไหนเอ่ยลูกบอลมานี่แล้วโหช่างง่ายดายซะเหลือเกินนะตอนนี้สีแดงได้1ประตูแล้วทุกคน1-1นะเราก็ต้องได้เยอะกว่านั้น ชืบทุกคนสีน้ำเงินได้2แล้วเย้ อ๋ออย่าเพิ่งสีน้ำเงินได้2อะไรสีแดงได้2สีน้ำเงินได้1โอ้โหเราอยู่สีแดงนะแต่ไปบอกเขาว่าได้2อะไรกันเนี่ย ทุกคนชึบอีก15วินาทีเท่านั้นเราต้องชนะทุกคน อยู่ไหนเราอยู่ในลูกบอลอยู่ไหนเฮ้ยสีน้ำเงิน เจ้านะข้าไม่ยอมให้เจ้าหรอกนะ ชึบชึบข้าจะกิ้งเป็นลูกบอลแข่งกับเจ้าเลยนะเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย3 2 1โอเคทุกคนเราเป็นผู้ชนะ ผ่านเรียบร้อยเจ้าหนูแฮมสเตอร์ของข้าสุดยอดเหลือเกิน ผู้เล่นที่ผ่านก็คือ8คนสุดท้ายนั่นเองด่านนี้ก็คือกระโดดเพื่อเอาชีวิตรอดนะทุกคนอยู่เป็นคนสุดท้ายให้ได้บอกแล้ว ยังไงเจ้าหนูแฮมสเตอร์ของข้าก็เก่งกาจอยู่แล้วนะเดี๋ยวข้าจะสอนวิธีการ เล่นด่านนี้ยังไงให้รอดนั่นเองนะ นี่ทุกคนหวัดดีหวัดดีข้าคือแฮมสเตอร์ สุดแกร่ง ชืบโอเคทุกคนเราจะเล่นขอบๆนะทุกคน เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าที่เดินของเราจะหมดนั่นเองนะยังไงทำแบบนี้ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้วแน่นอน 100% จืบจืบไปแล้วไปแล้วไปแล้ว จึบโอเคทุกคน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอ้ยเฮ้ยอะไรอ๋อเราผ่านแล้วเย้ เราชนะเลยเหรอ เย้ทุกคนเราชนะแล้วมงกุฎแรกของเรามาอยู่ที่เราแล้วนะนี่คือสรุปรางวัลใช่ไหม สรุปด่านแล้วก็สรุปรางวัลให้เรานั่นเอง โอเคทุกคนเป็นยังไงกันบ้างกับเกมนี้นะแข่งวิ่งอันแสนที่จะสุดป่วน ก่อนที่จะไปกันนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตอมและเจ้าหนูแฮมสเตอร์ตัวนี้ด้วยนะบ๊ายบายทุกคน